ค่ะ สวัสดีค่ะ แตงโมพารวยเนาะค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี กราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านทุกทุกคนเนาะค่ะ ที่ยังกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะบ่ว่าแตงโมจะลงคลิปได้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ หรือว่า เอฟ ซี เนาะค่ะก็ยังกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันที่แปดแล้วเนาะค่ะแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดคือเก่าค่ะ ค่ะมื้อนี้ค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เนาะค่ะแม่ครูเฮาก็ไปร่วม ค่ะ ไปร่วมการแสดงหรือว่าไปร่วมบุญเนาะค่ะฝังลูกนิมิตอยู่ทางหนองบัวลำภูค่ะ หลังจากเสร็จงานแล้วแม่ครูเฮาก็ไปต่อเนาะค่ะ ไปต่อทางสารคามค่ะ แตงโมกับทีมงานเฮาก็กลับมาหอคือเก่าค่ะ แต่ว่าก็ได้แยกย้ายกันเนาะค่ะ เดินทางค่ะ ผู้มาฮอดก่อนค่ะ มาฮอดก่อนมาฮอดช้ามาฮอดรุ่นค่ะสำหรับแตงโมค่ะมาฮอดที่หลังหมู่เนาะค่ะ ก็ไปกินข้าวอยู่ทางเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ ก็จังกลับมาหอเนาะค่ะก็กลับมาก็มืดแล้วค่ะ มืดแล้วเนาะค่ะ ก็ได้มาจุดธูปค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้สองทุ่มครึ่งค่ะเมื่อวานนี้มีสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ ก็เลยนั่งอยู่ค่ะ เกือบเกือบจะสองทุ่มแล้วล่ะค่ะ ก็เลยคิดอืมค่ะ ลองขอโชคจากปู่กันนะว่าซั่นว่าค่ะ ก็เลยให้แอดยิมเนาะค่ะ ที่แรกก็บอกไอ้ที่จอยหลายที่จอยจุดธูปขอปู่ได้นะว่าซั่นว่าไอ้ที่จอยก็อึกอึกอักอักอยู่ค่ะบ่จุดค่ะแอดยิมอดบ่ได้ค่ะ ไปจุดนะคะก็ตั้งจิตอธิษฐานค่ะ ขอโชคจากปู่ค่ะพ่อได้ เฮ็ดได้สร้างไปกับแม่ครูหรือว่าขอค่าน้ำมูกน้ำมันค่ะ เพื่อจะไปวันที่สิบสี่เนาะค่ะอยู่ศาลคุณแม่ฮันนี่ค่ะแอดยิมก็เลยตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็จุดธูป ค่ะ ค่ะธูปก็ไหม้อย่างเร็วเลยค่ะ เพราะว่าเวลาจวนจอแล้วเนาะค่ะ ค่ะ แตงโมก็เอาเอา เอาลงเนาะค่ะทางเฟซ ไอ้ทางเพจเนาะค่ะ เฟซบุ๊กค่ะ เอฟ ซี ที่ยังกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เนาะค่ะ ก็จะเห็นทันเหตุการณ์ค่ะ เพราะว่ามันจวนจอแล้วเนาะค่ะ ก็เลยเอาลงทางลงค่ะ ลงทางเฟซเลี้ยวเฟซบุ๊กค่ะ น้องไอกับพ่อน้องไอเนาะค่ะแอดยิมกับพ่อแอดยิมค่ะเอาลงเลยค่ะตะพืดตะพือยาน เอฟ ซี บ่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามค่ะ ห้าศูนย์ห้าค่ะ ห้าแล้วก็ศูนย์อยู่กลางค่ะ แต่ว่าค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่หมุนเลนตัดเลนค่ะ สำหรับปู่ประทานโชคให้สามตัวก็มาเต็มๆเนาะค่ะ ค่ะก็ได้ อยู่เนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่ซื้อท่านค่ะ เพราะว่าเวลามันก็จวนจอแล้วค่ะ ทางทีมงานเขาก็ย่านแต่ เอฟ ซี บ่ได้เนาะค่ะ ทางลงตะพืดตะพือค่ะ แต่ว่าค่ะ ทาง YouTube เนาะค่ะ มันใช้เวลาโดนค่ะ มันก็เลยบ่ได้ลงให้เนาะค่ะ เวลาจวนจอแล้วก็เลยเอาลงทางเฟซเลี้ยวเนาะค่ะ ทางเพจค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ลองกดติดตามเบิ่งเนาะค่ะ ของแตงโมพารวยค่ะ ก็จะมีอยู่สามช่องทางเนาะค่ะ ที่แตงโมค่ะ ปล่อย ไอ้ เฟซบุ๊กแล้วก็เฟซเรียวแล้วก็ ทางเฟซเฟซบุ๊กของแตงโมค่ะ ค่ะตัวจริงเสียงจริงค่ะ ทางเพจนี่ก็เป็นใส่เสื้อยีนเนาะค่ะแต่ผมสั้นจะนั่งอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ ค่ะสำหรับไอ้แตงโมพารวยอีกเฟซบุ๊กหนึ่งเนาะค่ะก็ เอฟ ซี ก็ใส่เสื้อสีขาวๆค่ะ เอฟ ซี ก็คือสิกดติดตามหลายเติบแล้วค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี หรือว่าลูกหลานปู่เนาะค่ะได้โชคเมื่อวานนี้ค่ะค่ะแม่ครูเฮาจะออกไปข้างนอกเนาะค่ะเอฟแม่ครูเฮาจะออกไปข้างนอกค่ะนั่งรถทะเบียนรถ สองศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะช่วงนี้แม่ครูเฮากำลังออกไปข้างนอกเนาะค่ะ เอฟ ซี เฮาก็ลอง เสี่ยงโชคเบิ่งค่ะเพราะว่ามื้อนี้แม่ครูเฮานั่งทะเบียนสองศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะค่ะได้ยินบ่ค่ะได้ยินเสียงรถแม่ครูเฮาบ่ค่ะช่วงนี้ค่ะหลังจากที่ค่ะ ลูกหลานขึ้นคารวะหรือว่าถวายต้นผ้าป่าเพราะว่ามื้อนี้มี เอฟ ซี เนาะค่ะมาหลายจังหวัดอยู่เด้ค่ะว่าจะเป็นจังหวัดอุบลค่ะแล้วก็ เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนาะค่ะ จากไสค่ะแตงโมก็ลืมแล้วเนาะค่ะเพิ่นได้โชคสามตัวแตกค่ะงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะ เพิ่นตั้งจิตอธิษฐานขอเนาะค่ะ เพิ่นสามตัวแตกค่ะปู่ตาประทานโชคให้เนาะค่ะสามตัว ค่ะแม่ครู ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่ครูเฮาเนาะค่ะก็จะไปเยี่ยมแม่สอนค่ะแม่ซี่สอนเนาะค่ะบ่สบายค่ะแม่ครูเฮาเดินทางไปเยี่ยมแม่ซี่สอนเนาะค่ะแม่ครูนั่งรถสองศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะแต่ว่าปู่ประทานโชคให้ก็คือมันก็หลายรอบเนาะค่ะแต่ว่าปู่ประทานโชคให้ช่วงบ่ายๆก็คือหนึ่งหกหนึ่งเก้าค่ะ เนาะค่ะแต่ว่าแตงโมก็สิมีคำเว้าคำจาของปู่มาฝากอยู่เด้ค่ะรอเนาะค่ะรอติดตามค่ะ เพราะว่าได้โชคจากปู่เมื่อคืนนี่แหละค่ะสามโตแตกค่ะก็พอหอมปากหอมคออยู่เนาะค่ะแต่ว่าค่ะ ก็เลยเฮ็ดต้นผ้าป่าเนาะค่ะเป็นผ้าป่าร่วมค่ะเฮ็ดต้นบักขามน้อยเนาะค่ะเอาไปร่วมเสียบต้นค่ะแล้วก็จะไปร่วมอยู่ฝั่งพุ่นเนาะค่ะทางกาฬสินธุ์กับแม่ครูเฮาค่ะแต่ว่า เอฟ ซี อยากร่วม เสียบต้นผ้าป่าเนาะค่ะถ้าพอสมควรค่ะ เอฟ ซี แตงโมก็จะเฮ็ดต้นเนาะค่ะแยกต้นเป็น เอฟ ซี แตงโมจังซี้นะคะจะเฮ็ดต้นแล้วก็จะเอาไป ทางกาฬสินธุ์ให้ค่ะสำหรับ เอฟ ซี เนาะค่ะเพราะว่าช่วงนี้ เอฟ ซี ก็ทักทายมาหลายแล้วเนาะค่ะที่แตงโมยังบ่ได้จดให้ ค่ะแต่ว่า ก็จะจดแล้วก็จะร่วมเสียบต้นไปเลยค่ะอยู่ทาง กาฬสินธุ์เนาะค่ะวันที่สิบสี่ค่ะก็เหลืออีกหลายมื้ออยู่ค่ะ เอฟ ซี อยากร่วมบุญก็ทักทายเนาะค่ะอยาก add ไลน์ค่ะเบอร์โทรของแตงโมเนาะค่ะสามารถ add ไลน์ได้ค่ะที่เบอร์โทรจะลอยไว้หน้าคลิปเลยค่ะ เอฟ ซี เฮาก็ จัง add ไลน์มาเนาะค่ะบันทึกเบอร์แล้วก็จังทักมาทางไลน์ค่ะ ค่ะสำหรับมื้อมื้อมื้อเช้านี้เนาะค่ะ ลูกหลานค่ะได้โชคพอสมควรแต่ละคนก็เลยเฮ็ดต้นบักขามน้อยถวายปู่เพื่อได้โชคให้ เอฟ ซี มื้อนี้เนาะค่ะแต่ว่าปู่ก็ให้มาค่ะ ปู่บอกว่า ถ้า อยากได้โชคให้พากันออกคนละสิบหกบาทว่าซั่นว่าแม่ ปู่ตาก็เลยว่าเอาแค่แค่เอาแม่นๆเด้อซั่นลูกหลานสิเอาต้นผ้าป่าคืนเด้อว่าซั่นปู่ตาเว้าหยอกเนาะค่ะ ค่ะขั้นแรกเนาะค่ะแตงโมก็จะ เอา เอฟ ซี เนาะค่ะที่มาเพราะว่าปู่ให้โชคตัวใดค่ะ เอฟ ซี มาสองท่านเด้อค่ะ เอฟ ซี มาสองท่านในมือมือมือนี้เนาะค่ะ ไม่เป็นสองท่าน <laughs> สองจังหวัดค่ะ เอฟ ซี มาสองจังหวัดค่ะก็ เต็มขั้นรถพุ่นละค่ะบ่แม่นสองท่านเนาะค่ะสองคันรถค่ะ <laughs> พอคิด สองคันรถเนาะค่ะ ก็ผู้หนึ่งก็มาจากค่ะอุบลค่ะแต่อีกท่านหนึ่งที่มาร่ำถวายนี่แตงโมบ่แน่ใจเนาะค่ะว่ามาจากไสเพราะว่ากับสงสัยเป็น เอฟ ซี ของนักน้อยเนาะค่ะแตงโมก็บ่ได้ถามค่ะรู้แต่ว่าเพิ่น ขอตั้งจิตอธิษฐานขอปู่ค่ะปู่ก็เลยประทานโชคให้สามโตค่ะสามโตแตกค่ะเพิ่นก็เลยได้มาเนาะค่ะร่ำถวายร่ำแก้บนปู่มื้อเช้านี้เนาะค่ะ แต่ว่าไอ้เพลงที่เพิ่นร่ำเนาะค่ะ ก็อาจจะติดลิขสิทธิ์ค่ะแตงโมก็เลยบ่ได้ถ่ายลง YouTube ให้เบิ่งแต่ว่าแตงโมก็เอาลงเฟซเลี้ยวให้เบิ่งนี่เนาะค่ะลง Facebook ส่วนโตให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งค่ะเพราะว่าการยาวนาคน้อยเนาะค่ะแล้วก็ เอฟ ซี ที่มาล่ำแก้บนค่ะนาคน้อยก็ล่ำค่ะสวยงามอ่อนช้อยเลยล่ะค่ะเดี๋ยวแตงโมจะลงเฟซ ให้เบิ่งเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทาง ไอ้ มื้อนี้หรือว่าวันที่สิบหกแตงโมก็บ่รู้เนาะค่ะเพราะ ปู่มาค่ะค่ะปู่รับขันลูกหลานปู่ก็บอกว่า มื้อนี้วันที่เท่าใดวันที่เก้าว่าแตงโมว่าซั่นว่าเฮ้อซั่นแตงโมก็เลยว่าวันที่แปดได้ปู่ว่าซั่นว่าแปดถึงเก้าว่าซั่นว่า ก็แปดเก้าหั่นล่ะแตงโมว่าซั่นว่าปู่ว่าเนาะค่ะ แปดเก้าค่ะสั้นๆจ้อๆค่ะแล้วปู่เขาก็บอกว่า ค่ะปู่ก็สอนคติธรรมยาวเติบอยู่เนาะค่ะคติธรรมลูกหลานแต่ว่าช่วงท้ายๆปู่บอกว่าสิบเก้ากับเก้าศูนย์ว่าซั่นค่ะคติธรรมปู่ตาเฮาเนาะค่ะ ปู่ก็สอนลูกสอนหลานค่ะหลายไปยาวเติบอยู่เนาะค่ะ แล้วปู่ก็บอกว่า ช่วงบ่ายๆเด้อแตงโมว่าซั่นว่า ถ้าอยากได้โชคก็บอกแม่ครูนำค่ะ ช่วงช่วงบ่ายๆค่ะ แม่ครูขอปู่ปู่จะประทานโชคให้แม่ครูคือเก่าค่ะ เอฟ ซี เฮาเข้ามาบ่แม่นว่าปู่ให้ตั้งแต่แม่ครูเด้อค่ะปู่ให้ลูกให้หลานทุกผู้ทุกคนแต่ว่าปู่เปรียบเปยเนาะค่ะปู่เปรียบเปยออกมาว่าแม่ครูขอปู่ปู่ก็เลยจะให้ช่วงบ่ายๆว่าซั่นว่าสิบเก้า สิบหกว่าซั่นว่าค่ะเฮาก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะสำหรับ ที่แตงโมว่าเนาะค่ะ หรือว่า เอฟ ซี ที่มาล่ำแก้บนค่ะ ปู่ส่งค่าน้ำมกน้ำมันสิบเจ็ดบาทค่ะสิบเจ็ดบาทนี่ไปกลับได้เด้อลูกว่าซั่นว่าค่ะ เอฟ ซี เฮาก็เอาสมุดปากกามาจดไปไว้เนาะค่ะ เพราะว่าคำบอกคำจาของปู่ช่วงนี้ปู่เฮาบ่ออกคลิปค่ะ แต่ว่าแตงโมก็เอามาเว้าให้พ่อพี่น้องเฮาได้ ฟังคือเก่าค่ะ แล้วก็ปู่บอกว่าสำหรับต้นบักขามหรือว่าต้นผ้าป่าที่จะไปร่วมค่ะ ไอ้สะสมบุญกับคุณแม่ฮันนี่อยู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะเฮ็ดมาพอก็ขึ้นให้คือเก่าหั่นล่ะพอให้โชคอยู่ว่าซั่นว่า ปู่ก็เลย เอาสิไปว่าซั่นว่าออกกันคนละสิบหกบาทว่าซั่นว่าลูกหลานก็ร่วมใส่จานกันค่ะ ออกกันคนละสิบหกสิบหกสิบหกว่าซั่นว่า ค่ะพอดี ปู่ก็เลยจะนับพอสินับเองเด้อบ่ให้ลูกหลานนับดอกลูกหลานนับมันบ่แม่นมันบ่คิวว่าซั่นว่าปู่เฮาก็เลยจะนับเองค่ะ ปู่นับออกมารู้บ่ครับปู่นับได้เท่าใดค่ะ ปู่นับได้ เก้าสิบหกว่าซั่นว่าค่ะจะแม่นบ่แม่นเก้าสิบหกจังซี่เฮาก็บ่รู้เนาะค่ะ แต่ว่าปู่ค่ะทำทรงนับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บค่ะ ปู่ก็เลยบอกว่าเก้าหกว่าซั่นว่า ปู่บอกว่าจั่งซี้เนาะคำบอกคำจาของปู่ บัดนี้ปู่ก็เลยว่า สิบเก้าสิบหกสิบเก้าสิบหกว่าซั่นว่าแตงโมก็เลยลงใส่กระดาษให้ เอฟ ซี เฮาเป็นเก้าหนึ่งหก แล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งหกเฮากันไว้เนาะค่ะ ค่ะแล้วปู่เฮาก็บอก เอฟ ซี เนาะค่ะ บอกว่า งวดงวดสิมานี่เฮ็ดต้นผ้าป่ามาให้พ่อเด้อสิให้ใส่ยอดยอดอยู่สูงสูงจำไว้เด้อยอดอยู่สูงสูงว่าซั่นปู่ว่า ยอดผ้าป่าปู่ให้ใส่ สิบเก้าบาทค่ะ สิบเก้าบาทอ๋อมันคือสูงแท้ว่าซั่นว่าปู่ว่าเด้ก็คือสูงแท้ว่าซั่นว่า ไม่ ไอ้คนเฮ็ดต้นผ้าป่ามาก็มีแต่คนเฒ่าๆว่าซั่นว่า คนเฒ่าๆเออเนาะปู่บอกว่าเฮ็ดต้นผ้าป่ามาก็มีแต่คนเฒ่าๆว่าซั่นว่า ระวังหัวสักเด้อว่าซั่นว่า ระวังหัวสัก สิบเก้าอาจจะเป็นสิบหกแต่ว่าเอาผู้เฒ่ามาใส่ ผู้เฒ่ามาใส่แล้วจะเป็นเก้าหนึ่งหก คือบ่ค่ะพี่น้องเก้าหนึ่งหก ค่ะ คือปู่ประทานโชคให้ที่ปู่นับยอดที่จะไปถวายยุ่น อันนั้นเนาะค่ะ ที่ปู่ให้ออกกันคนละสิบหกบาท หรือว่าปู่จะให้ทั้งรายวัน หรือว่าจะให้ทั้งเป็นวันที่สิบหกเนาะค่ะสำหรับ เก้าสิบหกปู่ค่ะ เพราะว่าปู่บอกว่ายอดผ้าป่าอยู่สูง ค่ะ แต่ว่าคือมีแต่ผู้เฒ่าแท้ระวังหัวสักเด้อ ก็บ่แน่เนาะค่ะปู่อาจจะประทานโชคให้สามตัวเก้าหนึ่งหกหกหนึ่งเก้าคือปู่ว่า ค่ะ แต่ว่าปู่บอกว่า เอ้า มาเฮ็ดร่วมบุญนำพ่อพ่อสิต่ออายุให้เด้อว่าซั่นว่าพ่อต่ออายุให้เก้าสิบค่ะ แต่ว่าของพ่อนี่พ่ออายุพ่อนี่มันนับบ่ได้ดอกว่าซั่นว่า อายุของพ่อฟังคักๆเด้อสิบเจ็ดกับสิบเจ็ดกัน สิบเจ็ดสิบเจ็ดกับ สิบเจ็ดกันค่ะ เฮาก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะคำเว้าคำจาผู้คารมผู้หลายค่ะเฮาลองพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางของมื้อนี้เนาะค่ะ แตงโมก็จะโซ่ไว้ค่ะ อยู่ทางหลังคลิปของแตงโมนะคะแตงโมก็เว้าไปนำค่ะโชว์ตัวเลขให้พี่น้องเฮาไปนำค่ะ เอฟ ซี เฮาก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะคำบอกคำจาของปู่วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ค่ะเอาเอาเนาะค่ะเอาสำนี้เนาะค่ะแล้วก็จะมาสรุปค่ะมื้อนี้ค่ากับข้าวกับน้ำหรือว่าค่าขนมข้าวต้มค่ะแม่ครูเฮานั่งรถ สองศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะไปบ้านเตาไฮค่ะไปเยี่ยมแม่ครูเนาะค่ะไอเยี่ยม แม่ซี่สอนค่ะแม่ซี่สอนบ่สบายค่ะ เอฟ ซี เฮาก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ค่ะสำหรับค่ะ ค่าขนมมื้อนี้เนาะค่ะช่วงบ่ายๆหรือว่าจะเป็นช่วงค่ำๆก็ได้ค่ะ ช่วงบ่ายๆค่ำๆเนาะหรือว่าช่วงบ่ายสามจังซี่เฮาก็ลอง ค่ะหยอดป๊อกป๊อกป๊อกเบิ่งค่ะ ก็จะมีอยู่หนึ่งเก้าหนึ่งหกค่ะ แล้วก็เก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งเจ็ดค่ะเพราะว่าปูนางมาแดงเด้แต่ว่าปูประทานโชคให้สิบ หกแล้วก็เก้าหกค่ะช้ำนี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ